เมื่อกี้ได้อัดคลิปแนวตั้งไปรอบนึงนะครับเอาไปล่อเด็กๆอยู่ในโรงในไลฟ์ ก็นั่นแหละครับค่อยๆทำไป งานแต่ละงานที่จะออกมาคราวนี้มันก็เริ่ม เพี้ยนไปกันใหญ่นะครับบอกหลายทีแล้วบอกคนดูหลายทีแล้วนะ คลิปวิดีโอแนวนอนน่ะส่วนมากผมจะเอามาเป็นระบายอารมณ์ผมนะก็ พวกคุณในอนาคตก็ทนฟังผมหน่อยละกันนะครับเนาะ เผื่อผ่านมาผ่านไปมาเห็นก็ แวะเวียนทักทายกันได้ครับทักทายกัน นู่นนี่นั่นกัน เอาเลยนะ ไม่เสียเวลานะครับมัน เหนื่อยทั้งวันแล้ววันนี้ พ่นกันไปนะครับ พ่นทรงพ่นสีกันไปนู่นนี่นั่นแหละเอาให้ดูก่อนรอบสุดท้ายแล้วที่จะได้เห็นนะครับ เอาดูแล้วก็บันทึกหน้าจอกันไว้แล้วกันไอ้พวก อนาคตทั้งหลายนะครับเนาะ ผมลงไปเนี่ยตอนนี้พวกคุณยังไม่เห็นหรอก นู่นแหละ อนาคต อันไกลนู่นแหละกว่าพวกคุณจะได้มาเห็นสิ่งที่ผมทำนะครับ คนในปัจจุบันตอนนี้บ้านเมืองมันเละเทะกันไปใหญ่ตอนนี้ เหตุการณ์นั่นเหตุการณ์นี่นะครับ เหตุการณ์สุรินทร์บุรีรัมย์ ลบกันข่าวสารบ้านเมือง แบ่งแยกดินแดนนู่นนี่นั่นกันโอ้นะครับผมก็ ดูข่าวทุกวันนั่นแหละดูข่าวทุกวันแต่ก็มันทำอะไรไม่ได้ ผมเป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับผมทำอะไรไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ได้ไป ออกทรงออกเสียงอะไรหรอกนะครับก็ทำไป คลิปวิดีโอเนี้ยผมอาจจะเปิดหัวอะไรไม่ค่อยหวือหวานะมันผมเหนื่อยแล้ว คนดูที่ติดตามผมมาก็จะรู้ว่าทำไมผมเหนื่อยนะครับ ไลฟ์บ้าบอกันเจอแต่คน ไม่ดีเนาะนู่นนี่นั่น นั่นแหละนะครับ คนดูที่มาในลงในไลฟ์ก็เวลาที่มาน่ะผมมอบแต่ความเฮฮาให้มอบแต่ความสนุกสนานให้มันก็มีวาย เจอพวกประสาทไม่ดีนู่นนี่นั่นอันนี้ผมบ่นแล้วนะไอในวิดีโอเนี้ยมันเป็นวิดีโอนั่นนะผมบ่นแล้วนะ ผมพยายามที่จะโอบล้อมเด็กๆที่ นอกลู่นอกทางผมพยายามที่จะโอบล้อมไว้เพราะเห็นว่ามันเป็นเหมือนลูกๆผมนะครับ แม่ผมก็มีลูกผมเห็นว่ามันเป็นเหมือนรุ่นน้องเป็นลูกกันคราวนี้จะโอบล้อมไว้แต่คราวนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ไหวจริงๆโอ้ <laughs> เจอ สังคม TikTok เข้าไปโอ้ยนะครับ แม่เจ้าไม่ไหวจริงๆ เอาไม่อยู่เด็กบางคนเอาไม่อยู่จริงๆรั้นมากนะครับรั้นโอ้รุ่นผมก็ไม่ขนาดนี้นะ รุ่นผมนี่ถ้าผู้ใหญ่พูดอะไรนี่นิ่งสนิทกันนั่งฟังไม่กล้าเถียงไม่กล้าบ่นโอ้พอมาเจอรุ่นนี้เข้าไป โอ้โห ช็อกเลย ผมช็อกเลยนะครับเนาะ แต่ก็นั่นแหละ ไม่เป็นไรนะครับ สุดท้ายก็ไม่ใช่ลูกผมเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็วัยรุ่นที่เริ่มเติบโตกันมา น้องๆ ก็ดูพี่ไว้แล้วกันนะครับ ตัวพี่เองก็เหมือนที่น้องๆ เห็นนั่นแหละนะครับ ในลงในไลฟ์ก็ขำพี่กัน ขำกลิ้งกัน คนบ้าอะไรมายืนขายของ 3-4 เดือนยังขายไม่ออกเลยนะครับ โอ้ย มันจะเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหน ไอ้พวกน้องๆ ก็ขำกลิ้งกัน โอ้ย พี่ก็ฮาเนาะ นู่นนี่นั่น มายืนให้คนด่า <laughs> งานอ่ะมันล้ำ งานมันไอ้นี่ เอาเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน อัดคลิปยาวๆ เลยนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ มันล้ำไปนะครับเนาะ ตัวผมเองผมไม่อยากจะไปพูดหรือไปอวดอะไรมากมาย กว่าที่พวกเราจะได้มาทำความรู้จักกันอะไรพวกนี้ทุกคน มันใช้เวลานะครับ มันใช้เวลา ผมทำใจไว้แล้วล่ะ เวลาผมเหลืออีกไม่นานนะครับ ผมก็เร่งทำในมุมของผม ผมไม่มีเวลาที่จะไปพูดให้ทุกคนเข้าใจได้หรอกนะครับเนาะ เวลาผมจำกัดแล้ว มันไม่ทันจริงๆ ครับ ไม่ทันจริงๆ คนดูที่อยู่ในแพลตฟอร์ม YouTube แพลตฟอร์มยาวอ่ะ ในอนาคตที่พวกคุณมาเจอ คอมเมนต์กันไว้ในคลิปก็ได้ เดี๋ยวถ้าผมยังมีลมหายใจอยู่ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับเนาะ ผมไม่ค่อยได้สุงสิงอะไรกับพวกโลกออนไลน์เท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ บ่นให้ฟังนะครับ ครับผม อะไรลูก โอ้ พังหมดเลยลูก แป๊บนึง เดี๋ยวพ่อพ่นสีก่อน เดี๋ยวไปเล่นด้วย ลูกชายเรียก ลูกชายผมก็โตมาท่ามกลางโลกที่มันบิดเบี้ยวซะแล้วนะครับเนาะ แต่ละคน แต่ละคน โลกก็แตกกันเป็นเสี่ยงๆ นะครับ ไม่มีความรัก ไม่มีความไว้ใจซึ่งกันและกัน สังคมก็วิปริตผิดเพี้ยนไปกันใหญ่นะครับ โอ้ย บ่นนะ วิดีโอนี้ผมบ่นจริงๆ นะ บ่นจริงๆ <laughs> โอ้ สังคม แทนที่จะโอบรับกันไว้ ยิงรบสนั่นหวั่นไหว บุ้มบ้าม บุ้มบ้าม กี่คนแล้วล่ะที่ต้องหายไปนะครับ โลกก็มีแต่ความรุนแรงนะครับ เอ้า หมดแม็ก <laughs> แล้วก็ไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะ ที่ว่านู่นนี่นั่นก็นั่นแหละ ผมไม่อาจจะไปตอบพวกคุณได้หมดหรอกนะครับเนาะ มันไม่มีเวลากันจริงๆ ผมทำของผม เอาไว้ก็เท่านั้นแหละนะครับเนาะ ร่ายยาวแป๊บนึงนะ ร่ายยาวแป๊บนึง ไหนๆ ได้อัดคลิปวิดีโอแล้วนะ งานที่ทำออกไปจากเนี้ยนะครับเนาะ มันจะยิ่งเพี้ยนนะครับเนาะ ตอนนี้มันมีแค่หัววัวหัวควายนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยอนาคตอะ ถ้ามันเริ่มพอขายได้หรือมันขายได้เนาะ ตอนนี้มันยังขายไม่ได้ แต่อนาคตถ้าคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดได้มาเห็นนะครับ เพื่อนๆ ก็แชร์กันออกไปแล้วกัน ผมเป็นช่างบ้านนอกอีสานคนหนึ่งนะครับ ผมเป็นช่างบ้านนอก บ้านนอกเลยแหละนะครับเนาะ ไม่ได้ไปอยู่ในเมืองอะไรหรอก บ้านนอกเลยนะครับ ก็นั่นแหละ ฝากไว้คนอนาคต ถ้ามันขายได้เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวให้ดูนะครับ เอามันเป็นตัวเลย เอาแบบนั่งท่านั้นท่านี้ยืนท่านั้นท่านี้เลยงานปงงานปั้นก็มากันนู่นนี่นั่นนะครับ มั่วซั่วไปหมดเลย ดูให้เป็นพลัง ดูให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับเนาะสำหรับคนที่ผ่านมาผ่านไปเจอผมในแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ ดูให้เป็นพลัง สิ่งนี้คือพลังนะครับเนาะลมหายใจของอีสาน ไปคนดู หมดแม็ก ไปเอาลูกก่อน